คราวนี้โซนอะไรเนี่ยมันชื่อเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือโซนหนึ่งแล้วนี่มันคืออะไรอยู่ๆเปลี่ยนเป็น backroom เนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อมีสองด่านมีสอง้ด่านมีสองด่าน
โอ
อะไร
นี่ไงมันมีสองด่าน
ขนลุกเลย Backroom
backroom อ่ะเฮ้ยแล้ว back นี่แปลว่าหลังเลยนะประตูหลังเฮียกูว่าใช่ละประตูหลังเฮ้ยมันมีระบบโหมดยากโหมดอะไรด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราเล่นโหมดง่ายสุดนะ
โอ้สำหรับเราก็ต้อง easy แล้ว
งั้นเอายากแม่งเลยเอาเอายากแม่งเลยไม่เอา
เดี๋ยวมึงก็เล่นอันนี้รอบแรก
ง่ายเกิน
easy ไปก่อนแล้วค่อยรอบหน้าค่อยยากไงงั้น easy ให้รอดก่อนเมื่อกี้ตายกันระนาวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้หนูยัง
โอ้ผมเดินไม่ได้เท่านั้นแหละ
อะไรนะ
ยังไม่ตายเลย
เดี๋ยวไม่ตายเลยแต่พี่ตายไงโดนโดนเหลี่ยมไง
เออน้องเขาบอกไม่ตายเลย
โอ้แบบดูน้องขิงดิน้องไม้ขิงเดี๋ยวว่าทัดยอมได้เหรอ
โดนเหลี่ยมไง
เออ
เอ้ยเราแต่เราตาย
ก็ น้องน้อง
โดนตุยตูด
ทัดขิงแปลว่าตายทุกรอบเลย
เขากำลังบอกว่า น้องเขากำลังบอกว่าเล่นเก่งกับพวกมึง
เออ
เออ
หนู
ตำนานตำนาน
ตรงมุมห้อง
เขาเรียกว่า
อะไรหนูลง
เขาเรียกไงสละชีพเพื่อชาติโดชนแม่งไงวัดกับผีวัดกับผี
สคริปต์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 
อ่า skip แล้วกันนะ
เฮ้ย อ่า skip อีกแล้ว
รอดไปได้ทัดเราหน้าเจอกัน
อุ้ยคราวนี้เหลืองมาเลยห้องนี้
เออ เออเจอกัน
ห้องเหลืองมาเลยจ้ะ
ห้องพี่หยวนเลยห้องนี้
กูได้ปืนแล้ว
โอ้ห้องมึงหรือเปล่าประตูหลังด้วยเนี่ย
มันได้ปืนไวจังวะ
มีประตูหลังด้วยเนี่ยใช่แล้วเนี่ย
คนเก่งก็ได้ปืนเร็วขนาดนี้
โอ้แล้วเกิดคนเดียวตลอดเลย
มันก็ต้องให้เกิดคนเดียวอยู่แล้ว
เปล่าเปลี่ยวหัวใจ
เดท
วะ
เฮ้ยนี่มัน Dead by Daylight นี่หว่า
เนี่ยเหรอ
ใช่มันให้เกิดคนเดียวอยู่แล้วไหมเหรอ
เนี่ยมี generate ด้วย
คิดคุณวายที่ไปไหนดีวะไปหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีว่า
ตีตัวตายแล้วบ่าย
อ้าวไปเที่ยววีว่า
ผีว่าเลยหนองบ้าว
เออดีว่าเลยน้องบ้าว
วีว่านี่นี่เปล่าที่มัน
ตาคนโปรด
ที่มันชี้ตู้อะไรเงี้ยตามตู้อะไรเงี้ยที่มอร์แกนไปบ่อยๆอะเฮ้ยกูเจอใครอะ
อะไรวะ generator ได้เหรอ
เฮ้ยเจอครบเลยเนี่ยสามคนเลย
แล้วผมอะ
เออ
เอเปกลีเจนเอเปกลีเจน
จะครบ จะครบสามคนหมายความว่าไง
ก็เจอสามคนเลยไงเอาเนี่ยเจอเจอน้องด้วยนะน้องก็อยู่ตรงนู้นนะ
จะครบเป็นสาม นี่เจอน้องไม้เนี่ยเจอน้องไม้
จุดมันมีที่ให้ซ่อนด้วยพี่หาน
ที่ซ่อนเหรอ
เอาน้องไม้ก็หายไปแล้ว
นี่นี่น้องมาอยู่นี่
นี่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 มันมี generator ด้วย
เนี่ย generator ก็ลองกดดูดิ
รถคันวะ
เห็นทำอะไรได้
เอ้าเดี๋ยวทำไมครับเลยไม่ได้หรออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
แบงค์ หลังมึง
มาว่าผีอะ
ยังยังมันบอกว่าไม่รู้หาข้าวหาของกันหาข้าวหาของกัน
ไม่รู้
มันบอกว่าวิวเซตหย่อโดนเซตหย่อนะ
อยู่กันต่อ
Be careful เก็บแม่งให้หมดเลย
เดี๋ยว แดกอะไรแดกกาแฟก่อนอ๋อกาแฟมันเอาไว้วิ่งไอ้เหี้ย
ใช่ก็ใช่ก็ผมก็บอกแล้วว่าไว้เพิ่ม stamina
เดี๋ยวไอ้เอาไอ้นี่ก่อนแดกอาหารนะก่อน
ว้าว material ทั้งหมดเลย
เอาเล่นเพลงเอาไป
นี่ครับ ทัดกันไม่ได้คือ
อืม
อันนี้ไว้
material
อยู่ในเครื่องนี้
โหไม่ได้ว่ะต้องหา loot box อะไรพวกเนี้ยเหล็กไม่พอ
แปดสิบวายเลยเหรอหายากไปไหมอะ
เฮ้ย
เจ็ดสิบวายเนี่ย
มันมีให้สร้างเตียงกับกล้องด้วยหมายความว่าไงวะ
อะไรวะ
มันมีให้สร้างเตียงมันมันนี่ไปไหนละ
นอนถ้านอนตอนข้าม
เขาจะนอน
หยิบ
วันเนี่ย
เนี่ยง่วงนอนเนี่ยเขาง่วงนอน
ของเลยเดี๋ยว
เออ
สร้าง
อ่าสร้างแล้วอยู่ไหนวะ
ตรงนี้แก้วโคตรเยอะแล้วมีทีวีด้วย ต้องทำอะไรวะ
เฮียฟาร์มของเป็นนี่เลยสัตว์เกมฟาร์มของอ่ะ
เอฟเฟกต์รีเจน
เฮียอย่าว่าไอเป็กเลยกูนึกว่าไม้คาไปเฮีย เก็บของ
เฮ้ย
<laughs>
ไว้นี่
ว่ามาเปิดเอพิกดีกว่า
มีตรงนี้ด้วย
เนี่ยเอพิก
ไหนอะไรอ่ะ อุ้ยทีวีอ้าวเว้ยอ้าว
โอ้โห
เอา
เว้ยอะไรวะ
แล้วไฟดับไม่พูดไม่จากันเลยพ่อหนุ่ม
อะไรคือมาดูทีวีแล้วแม่งไฟดับวะ
บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
เฮ้ยบอสมาแล้ว แต่ไม่รู้อยู่ไหน
แต่ผมยังไม่มีปืนเลย
ลองเดินเดินดูไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าแต่เป็นไงคุยไม่มีเลย
เออยังไม่มีปืนเลยเนี่ย
แล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดแหละ
ไม่รู้อยู่กับน้องไม้เนี่ย
เจ็ดสิบวายเจ็ดสิบเมทัล เมทัลโอ้ขาดอีกสามสิบ
เดี๋ยวนะ ใครก็เป่าเรียกตีนไหม
<laughs>
เป่าเป่าแล้วมันจะเห็นชื่อเว้ย
เอออ๋อต้องเป่าถึงจะเห็นชื่ออะ
มันต้องบอก
ไอ้ทัดเป่าดิทัดเป่าดิ
เป่าไปแล้วกูเห็นมึงแล้วเนี่ย
เอานี่ไง
Hello อะไรมา <laughs> เป่าแล้วเป่ามันก็มาดิเวน
เกินเป่าดิเกินเป่าดิ ไม่มา
รู้ได้ไงไม่มาแต่กูเจอมอร์แกนละ
ไม่เนี่ยเจอละ
มอร์แกนอยู่ข้างหน้าเลย
บักอะ
เอาโปรแกรมไปจุดตรงกลาง
ทำไม
ผมอยู่คนเดียวอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
อ่าโอเค
บักอะหนูหันหน้าจอไม่ได้
มึงกลัวนะเธอ
เอา
ข่าวกรรม
ปักอ่ะ
ใช่หันหน้าจอไม่ได้
แล้วจะแล้ว
เอากด
กดกด reset นะ
กด ต้อง reset อะถ้าไม่ reset แต่ reset ของหายนะ
ไม่อันนี้มันเป็นโทรศัพท์ตอนนี้เชื่อมไปมันก็ไม่ได้อะ
<laughs> อ่า <laughs> จอล็อกเฉย
มัน
มันก็ล็อก
มันต้องแบบมันมันต้องออกเข้าใหม่เลยอะ
เปิด
โอ้
โอ้ไม่นะน้องไม่เป็นไรครับ
ไม่ยืนยืนไว้ยืนไว้ยืนนี่ไว้เดี๋ยว
ยืนนะเดี๋ยวกูจะปกป้องเองยืนไปเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนไว้เดี๋ยวฆ่าบอสเสร็จแล้วพาไปทางออก น่าจะต้องทำงั้นละ เดี๋ยวนะ
แต่หิวน้ำว่ะ
ระหว่างนี้ก็ต้องคาปืนก่อน
เอาน้ำมาเอาแบบน้ำ
ชิบหายแล้วคาปืนไม่ได้ด้วย
มันโยนให้เพื่อนได้ด้วยเหรอว้าว
ขาดเหล็ก
คิว
ทำไงครับโยนไง
เดี๋ยวยืนอยู่งั้นกันหาของแบบ
อ๋อ
มึงถือของแล้วมึงกดคิวอะ
อ๋อมันมีหลายแมปเลยมีห้องตัวเองแล้วก็มีห้องบอสเกิด จริงไปด้วย
โอเคกูเจอแล้วแหละสิ่งที่เรียกว่าบอสอะ
ไหนบอสเบิร์ด
ใช่มันคือเรื่องจริง
โอ้ยไอพ่อรูปหล่อเอ้ย กันบายโดนขันแล้วทีนึง
แบบนะกำลัง
โอ้โห ขออนุญาตโต๊ะกาแฟรอบสองครับ โต๊ะ กาแฟหน่อยครับ
You want to play let's play
เดินแบบเดิน
ไอ้
มันบอกว่าให้เล่นกับมัน
play anymore
เดินแบบไม่หันจอ
แบงค์แบงค์หลังมา
เป็นไงเดินแบบไม่หันจอสัมภาษณ์
หลังมาเจอกัน
โอ้โห
สัมภาษณ์ตอนนี้
โอ้ยแบงค์โดนบีบคอ
ไอ้แบงค์โดนเซ็ตย่ออ่ะ
มึงเอาอันหยังมาให้กูนี่ <laughs>
มันยังคราฟไม่ได้ว่ะ
ทำไมเดินแหลกๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหลกมันเป็นผี
มันดึงหลังเหรอ
โดนเซตหย่อ
อืมมันเซ็ตหย่อ
มันเป็นผีกระชากหัวที่
แกนแกนเจอตู้สอง
แบงค์ชอบอะที่จะหนีทำไม
กระชาก
เฮ้ยนี่ไง generator
โอ้ยตายห่าพอดี
ที่ไหนอ่ะ
ทำอะไรได้วะทำอะไรไม่ได้คือคืออะไรมันไม่ให้ใช้อะ
ไปไหนนะ เดี๋ยวเราวิ่งตามอยู่
กดแล้ว กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้ทัดกลัวผีมาให้
โอ้ชิบหายละ
ไอ้
ไปหนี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 อย่างงี้ไม่ผีอย่างงี้ไม่ผีชัวร์มันลากมาแล้ว
มาอะไรมา
ตามไม่ได้เลย
โอ้โหมันก็ตามกูอีกเนอะ
นี่เป็นของหายากใช่ไหมด่านนี้
ช่วยกูด้วย
ข้างหลังข้างหลังไม่มีข้างหลังไม่มีอะไรเลย
ไม่มันลากมา
ช่วยยังไงก่อน
<laughs>
เดินไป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 
ช่วยยังไงก่อน
ลากไปเลย
ช่วยทำไมก่อนหรอช่วยทำไมก่อนหรอ
เฮ้ยช่วยทำไมก่อนถามว่า
เอ๊ะ
เออ
ช่วยยังไงก่อน
ช่วยยังไงหูเป็นยังไงนี่
โอ้ยเรา
เออ
ไปลากไต่เลย
นี่
เออ
ที่
เอากาแฟแล้วมา
โอ้ยเราไม่มีกาแฟเนี่ย
เอ้ยหลังชนแล้วหลังชนเสาแล้ว
โอ้เอาของหนูไปก่อนไหมแป๊บนึงนะทำแบบนึง
โอ้
อ่า
ไม่นะ
เออแบงค์โดนเซ็ตหยอดรัวๆเลยเร็วทุกคน
อ๋อนี่คือเหล็กฮะ
มันก็เป็นหน้าเลย
เดี๋ยวนะ เอาไลท์
เออ
เฮ้ย <laughs> แบงค์โดนจนตายแล้ว
แบงค์แตก โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ทำภารกิจ
โอ้
อุ้ยมันทำมัน
แต่ยังมีความสุขอาทิตย์
โอ้อะไรเยอะแยะเนี่ย ใครเป่าหวีวะไอ้ทัดอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
มันมีชีวิตปะไม่มีอ่ะไม่นับชีวิตใช่ไหมก็คือ
ได้นะมึงได้นะไอ้ผีเวนไ
เรื่อย
เดี๋ยวนะ
หนกูตายตรงไหนวะ
ๆครับ
ไม่ทำไมมันบอกไม่พอ
เนี่ย
โอ้โหกูเจอรอบที่สองไอ้เย็ดแม่ม
อยู่ เรียว
มัน
ไข่เจอ
มันมันหยิบมันหยิบไม่ได้
เย่
สองสองเลย
วะไอ้ตรงนี้
ขอกาแฟหน่อยเฮ้ย
หยิบดิ
อะไร
จะได้อีกเลย
เอากาแฟมา
น้องอยู่นี่ไง
โอเค
คนที่ต้องการกาแฟกำลังโดนผีวิ่งไล่อยู่
เออเออเออ
น้ำก็ตั้งน้ำพี่กินนะน้ำน้ำน้ำ
โอ้ น้องปั๊มกาแฟมาแล้วปั๊มมาพร้อมวิ่ง
thank you
เอา
แป๊บนึง
มันวิ่งวิ่งหาของมาตอนเนี้ยมันวิ่งต่อยพี่อยู่เนี่ย
น้ำ
แค่ปืนอะตอนหาได้แค่ปืน
โอ้ โห
มันมีจำตะแกไหม
กันกับลูซี่มานาน
ถ้าต้องตายไหมพี่ถ้าตายมันจะมีคนสแก่วะ
อ๋อเหรอ
ปืนนะ
เมื่อกี้มีปะ
โอ้โห
เสียงแห่งความสุข
กูตายรอบที่สองไอ้เหี้ย
เอ๊ะปั๊มกระสุนกัน
<laughs> มันมีกี่ตัวเนี่ยผี
ตัวเดียวนะจะตัวเดียวนะเพราะว่ามัน
เดียวแค่สิบสามห้าเลย
อ่ะกูยอมตายอ่ะมึงฆ่ากูเลยอ่ะ
<laughs> กูเลย
เนี่ยเนี่ยมึงอัดด่ากูเลยอ่ะเนี่ยมึงอัดด่า
อัดตูด
เรื่อง
กูเลยอ่ะ
อัดด้า
หายากจริงด่านนี้
เอาหนึ่งหนึ่งคราฟคราฟกระสุนอยู่ได้แล้วได้แล้วมาพร้อมลุยพร้อมลุย
อืม
เดี๋ยวแล้วผมยังไม่มีปืนสักกระบอกเลย
เก้าสิบแปดแล้วเนี่ยเรียกเลยเป่าเรียกแม่งเลย
โอ้โห
มันเป่าเรียกมาดิ
เออเรียก
ตายสองรอบแล้วเนี่ย
ทำท่านี้ทำท่านี้นี่ทำท่านี้ทำท่านี้เรียกผีมาทำท่านี้เอ้นี่นี่นี่กด
อะไร
control รัวๆ
เดินมาข้างหน้า
โคตรล้อเลียนเลย
เปิดตั้งแต่เช้ามาข้างหน้า
เออเดินเดินไปเอ้ยนี่ไปนี่ไปทางนี้ทางนี้อ่านี่เนี่ยก็ตามไปทางนี้ โอเคโอเค
material อีกไหมอยากได้ material อีกเยอะๆเลย
มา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 ค่อยๆเดินมาเชียงแพงกำแพงอันนั้นกำแพง ไหนผีอะ
มีปืนให้โดสักกระบอกไหมเพื่อน
ไม่มีเลยเพื่อนมีแต่กระสุนปืนแล้ว
ถอยมาถอยหลังมาถอยหลังมา
เอาทำไมก่อน
เอ้าผีไม่มีเหรอทางเนี้ย
เฮ้ยกูค้าปืนได้เอาปะ
โอ้ครับไปยังวะ
เอ้าเราไฟติดคืออะไรอะ
ปืนไป
อ๋อหลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุดบล็อกไปหลุดบล็อกหลุดบล็อก
อ๋อหลุดบล็อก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 
ปืนเมาปืนก่อน
เอ้ยนั่นไง item box ก็มี
อย่า
บล็อกนี่นี่ไอ้เจ้าโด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 เอา
ปืนนี่ไง
โดด้วยโด
loot box come on
สปอตไลท์ alarm light อ๋อ มันมีของให้วางด้วยแล้วมันวางไงวะ
spotlight chest chest ทำอะไรได้
เอาเอาปืนเอาปืนไปก่อน
ไอ้หมดเลยบ้าเอ้ย
เอาไปก่อนเอาปืนไปก่อนเราเนี่ยปืนอยู่นี่นะ
ไม่ต้องแล้วเราเราได้แล้วเราเราค้าได้แล้ว
อ๋อนี่มันเอากล่องให้เพื่อนใส่ไอ้นี่ได้ spotlight
เรา
spotlight นี่น่าจะ
เราค้าได้หรือเปล่าวะนี่ไงค้าได้แล้ว
เอ้ยเก็บเก็บเก็บสปอตไลท์ไว้ด้วยก็ดีในกล่องอันนี้ อ้าวแล้วน้องหาย แต่ดือ
ต้องคราฟของแล้วก็ออกไปเหรอ
ต้องฆ่าไปอ้าวแล้วเดี๋ยว
ของแล้วก็ฆ่าผีก็ได้แล้วก็น่าจะออกไป
แล้วประเด็นคือผีมัน
อ๋อ
แล้วผีมันหายไปแล้ว
นี่อะไรวะ
สปอตไลท์เก็บไว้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 
ที่นี่มีไฟ
อ้าวแล้วเก็บไงมันมึงเอาวางแล้วเหรอ
ใช่วางมาแล้ว
เอาชิบหายแล้วมันเอาไว้นี่ไว้ทัดมันเอาไว้ปักในที่มืด
อ๋อมัน มันใส่ซ้อนกันได้นี่หว่ามันใส่ได้เลยกระสุนนะ
ใช่แล้วทำไมจอกูลายวะอ๋ออาหารหมด
ไม่ปืนลอยฟ้าวะนี่
กูก็ว่ากับทำไมจอลายวะมึงมีน้ำไหม
แบงค์มีปืนยังแบงค์มีปืนยังนี่เอาปืนไป
gunpowder
เราเอา shotgun มา
อ๋อนี่ไงน้ำเจอแล้วน้ำเจอน้ำแล้ว
อ๋อเราก็มีชั้นกันไง แล้วใครวางสปอตไลท์อยู่ตรงนี้ไม่ได้
กูเอง
ไอ้ทัดอะวางทั้งหมดเลยนะ
วางก็จะ เพื่อนเอาที่อื่นเลย
แต่แต่แล้วน้องหายไปไหน <laughs> หาไม่เจอ
หนูกดจิ้มนกหวีดไม่ได้มันบั๊กอะ
อ๋อ อะไรวะตอนนี้เจอไม่เจอเจอไหมวะอันนั้นใครน่ะ ใครบ้าบ้าแบบเมื่อกี้เฮ้ยเสียงใครยิงใครลั่นปืนวะ
ถ้าถ้าถ้ามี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 สปอตไลท์ในกล่องถ้าเอาเอาใส่ดิ
ลั่นลั่นลั่นโทษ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 
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
มีสปอตไลท์ในกล่องอ่ะเอาไปเอาไปแชร์แชร์เอาไปตั้งที่อื่น เอ่อดักค้าไปนี่สักหน่อย
เออ
คิดหนึ่ง แล้วก็ชุดเกราะหนึ่ง คิดเน้นไม่ต้องหรอวะ
โอ้
เออกดผิดกดผิดอย่าใช้อย่าใช้
เออ
ใช้ใช้ปืนเอาได้เลยนะเรา เราใช้ลูกซองพอ พร้อมลุยแล้ววันนี้พร้อมลุยแล้ว
พร้อมลุยแต่มันยังไม่มืดแสดงว่าต้องรอ
เฮ้ยมันเบลอ ทำไมเบลอจังอะ
เบอร์มึงไม่กินอาหารนะเดเช็คอาหารหน่อยเด
ภาพมันเบลอ โอ้ใช่ใช่ใช่ผมไม่กินอาหาร โอ้โหน้ำก็กำลังจะหมดเวรละต้องวิ่งหาน้ำแล้ว
หาดิหาหา โหเน็ตกูหน่วงหรือเฮียเปิดกล่องไม่ได้นะ <laughs> What the fuck
แต่ coffee เนี่ยแม่งหา coffee ไม่เจอได้เลย
มึงมึงมึงก็แดก coffee แล้วมึงก็เนี่ยน้ำกับกระป๋องนี่ไงอยู่เนี่ย
คอฟฟี่
คอฟฟี่เต็มตัวหนูแล้ว
นี่ไงน้องบอกมีเยอะ มีเป็นล้านน้องบอกมีเป็นล้านนี่ไงกระป๋อง
อ๋อเนี่ยไม่เอาครับ
เนี่ย
คือตอนตอนวิ่งวิ่งหนีผีนะ
ต้องการกระป๋อง
ทิ้งไงวะไอ้เหี้ยทิ้งไม่เป็น
แม่งไม่มีให้กูสักแก้วอะ
เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมีเต็มไปหมดเลย
ทิ้งไงวะไอ้สัตว์ลืมละอ๋อนี่นี่เจอละเจอละ
คิวกับคิวกับคิว
เฮ้
นี่ขออนุญาตขโมยอาหารนะผมครับ
มา
เอาแผนที่ไหมให้
ทีแล้ววะโอ้ยาเลยไม่อยากได้ เอาไปทำอะไรวะ
รู้สึกว่ามันมีแล้วมีแล้วลดพื้นที่อ่ามาพร้อมบวกพร้อมบวก
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว พร้อมบวกแต่น้องหายไปแล้ว
มา
หนูเหรอ
นี่ alarm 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 ดิ้ง
อารามเด้งไปไปแต่น้องหาย น้องหาย
อารามบอดเด้ง
อารามบอดเด้งไอ้ไอ้แบงค์จัดการ เนี่ยข้างหน้ามึงอะ
พร้อมพเนกเอา
ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ตรงกูเนี่ยมันอยู่ตรงกูเนี่ย
ไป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 ช่วย
ไหนว่าทัดโอ้โห
ล่อมามึง
โว้ยเฮ้ย
ด้านหลัง
อ้อ
ไอ้แบงค์
นี่ไงนี่ไงรัวรัวนำกระนำกระนำ
ไอ้แบงค์
กระนำ
headshot เล็งหัวเล็งหัว
อ๋อ มึงอัดดากแต่กูไอ้เหี้ย
ก็แค่ตัว
เฮ้ยมันอัดดาบใครวะน่ะนั่น
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ยิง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 
หมาหมูหมาหมู
ทำไมมันตอนนั้นน่ะ
โคตรกากเลยเพราะมัน
ใครโดนอารามแล้ว
มันใช้ alarm หรือเปล่า
มีที่อารามเหรอไม่
ทำไมผีมันนิ่งอ่ะ
ยิงเอ้ยยิง เอ้ยยิงไข่ยิงไข่มันยิงหำมัน เอาจบละจบละ
เอา
ไปน้องน้องไปไปประตูทางออก
ที่ตาย
อ้าวแล้วอ้าวทำไมมอร์แกนตายวะ
อ๋อคาตีนคาตีนคาตีน
อันนี้ไงทางออก
แล้ว
อ้าว
เอ้าก็ผมตายแล้ว
ออก cutscene
คาซี่นะ อุ้ยคาซี่อะไรอ่ะอุ้ยอะไรวะอ๋อแขนกูไอ้เหี้ยทำไมแขนกูวะ
เอาแล้วแขนผมปักอ่ะ
แขนกูทำไมงั้นล่ะทำไมแขนกู
เออ เออเอาเอาทุกอย่างมา
จำสแกร์เหรอ
เฮ้ย What you die what what the fuck
ก็เมื่อกี้มึงตายไงมอร์แกนมันขึ้นอยู่อะ
ผมไม่รู้มันตายได้ไงไง
เออเอาแล้วแขนกูบ้าเหี้ยเลยเลย
แขนมันก็บักเหมือนกันแล้วมันขึ้นทุกคนอยู่ได้ทุกอย่างอ่ะ
บอก congratulation backroom clear super speed
หลงทาง
น้องบอกน้องหลงทาง
หาทางออกไม่
เออชิบหายแล้ว แล้วพวกมึงออกกันหมดแล้วด้วย
ก็มันออกไปที่ผมมันมันดึงเข้าเองเลยมันดึงเข้า
มันก็ผีตายแล้ว
นี่ไง
ฉากจบ
เออมันดึงเข้าฉากจบ น้องแล้วน้องเขากด reset ไม่ได้
ไม่เรียบร้อยน้องออกไม่ได้ติดอยู่
เฮ้ยแต่ด่านด่านมันหมดแล้วนี่เราก็หาอย่างอื่นไหม